ล่าสุดเห็นแฟนคลับจีนทำเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ก็เป็นเนื่องในโอกาสวันเขาเรียกว่าวันวาเลนไทน์ของจีนครับผม เขาก็ เหมือนกับว่า บินโดรนสิ่งจำไม่ได้ว่ากี่ตัวนะครับผมเป็นแปลคล้ายๆแปลอักษรด้วยการใช้โดรน
อืม
ขึ้นไปบนฟ้าบอกว่า love สิงโตอะไรเงี้ยครับผมก็
อืม
คือเราไม่รู้ว่ามันต้องใช้มูลค่าเท่าไหร่ต้องใช้จำนวนเงินเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นที่แฟนคลับแท็กมาในเว็บบ้างหรือว่าใน Twitter บ้างเนี่ย
อืม
ก็เราเห็นหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่าเป็นภาพคือมันสวยมากสวยมากจริงๆครับผม
อืม จริงรู้สึกไงพอได้เห็นคลิปต่าง
เราตอนแรกเรานึกว่าแบบเขา เอตัดต่อหรือเปล่านะ <laughs> ใช่เพราะว่ามัน ในมุมมองสิงอะการบินโดรนแบบเนี้ยมันใช้เงินค่อนข้างสูงพอสมควรเพราะว่าโดรนตัวหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆสิ่งไม่รู้ว่ามันเป็นการเช่าหรือว่ามันอะไรยังไงเพราะว่าเป็นของต่างประเทศเป็นของจีน ไม่รู้เลยว่ามันต้องใช้อะไรยังไงบ้างแต่คือเห็นปุ๊บก็แบบ เรื่องจริงปะเนี่ยเอาจริงเหรอ
ๆเออ
เนื่องในวันอะไรเนื่องในโอกาสไหนต้องไปหาข้อมูลว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นวันวาเลนไทน์ของจีนแล้ว แฟนคลับจีนหลายๆคนเนี่ยเนื่องจากช่วงนี้มันไม่สามารถบินมาเจอเราได้เขาก็อยากทำโปรเจกต์อะไรให้เราเห็นว่าเขายังอยู่ตรงนั้นนะครับผม
อืมเห็นแล้วมันปลื้ม
ประทับใจตอนแรกเราแค่แบบเรารู้สึกว่า ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นแต่
ร้องไห้เลยเหรอ
ไม่ถึงกับร้องไห้ครับเพียงแต่ว่า เราแค่รู้สึกว่าทำไมเขาต้องทำถึงขนาดนั้นแต่ก็มีแฟนคลับที่เขาเล่นโซเชียลหลายๆคนเขาก็มาอธิบายว่าคือมันเป็นการแสดงความรักของเขามันเป็นการแสดงให้เราเห็นว่าเขายังอยู่ตรงนั้นนะถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถมาหาเราที่ไทยได้เขาก็ยังอยู่
อืม
อะไรแบบนี้ครับเราก็โอเคโอเค
อืม อืมจริงเราได้แบบมีการคุยกับเขาไหมสื่อสารกับเขาว่าเราขอบคุณหรืออะไร
ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเรา ขอบคุณเป็นทางการอะไรขนาดนั้นครับผมแต่ปกติอะผมจะไม่ค่อย retweet หรือว่าไม่ค่อย favorite
อืม
โพสหรือทวิตของแฟนคลับในโซเชียลแต่ว่าพอสิ่งเห็นวันนั้นสิ่งถึงกับ กด favorite ไว้เลยว่าแบบเฮ้ยเราเห็นแล้วนะเราเห็นจริงๆนะเราก็รู้สึกประทับใจมาก
อืมอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างครับที่เขายังรักและเหนียวแน่นกับเราตลอด
ขอบคุณนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันยังแสดงให้เห็นว่าเขายังอยู่ตรงนั้นยัง คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันนานมากหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นปีเลยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผม หลายๆคนขนาดแฟนคลับไทยเนี่ย ไม่ได้เจอกันยัง จากการ fansign ที่ผ่านมาก็คือหลายๆคนก็คือ6 ถึง 8 เดือนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นแฟนคลับต่างชาติบางคนอาจจะเกินปีไปแล้วด้วยซ้ำนะครับที่เขาไม่เจอเราแต่ก็ขอบคุณรู้สึกขอบคุณจริงๆที่เขายังอยู่ตรงนั้นเสมอเขายังทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขายังไม่ได้หายไปไหนเขายังรักเราเหมือนเดิม
อืม อืมคือถ้ามีโอกาสก็จะบินไป
แน่นอนครับยังมีจริงๆจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วยังมีแฟนมีตติ้งหลายๆหลายๆที่ที่ต้องเลื่อนออกมาเพราะว่า มันเกิดเหตุการณ์โควิดนะครับผม ทุกวันนี้ก็ยังบินไปหาเขาไม่ได้ก็
อืม
รอถึงเวลารอถึงโอกาสที่เราสามารถกลับไปบินไปพบเจอกันได้ตามปกติแล้วเราค่อยไปเจอกันก็ไม่สายครับ
อืม
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ